วันนี้เราก็มาถึงทะเลกันแล้ว เราไปกันเลยไป ลุยลุยลุยนี่
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกันที่ทะเลแห่งนี้นะคะโอ้ปัตเตอร์ครับตอนนี้เรามาถึงทะเลแล้วอะเราไปหากุ้งหอยปูปลามาปิ้งย่างกันดีกว่าไหมครับ
ไปปิ้งย่าง
ไปกันเลย ว้าวดูสิตรงนี้มีอะไรบ้าง ไหนพัตเตอร์เจออะไรบ้างสัตว์น้ำ เจออะไรบ้างครับ ไหน เฮ้ยเจอกุ้ง มาจับกุ้งกันเร็วพัตเตอร์ เอารถมาเอารถมาเร็วเอารถมาขับรถมาจับกุ้งเร็ว เฮ้ย โอ้ทุกคนดูดิ กุ้งค่ะ โอ้เราเจอกุ้งด้วยที่ทะเลโอ้กุ้งสดๆเลยอ่ะ มันยังดิ้นอยู่เลยนะคะเนี่ยยังไม่ตาย ว้าว พัตเตอร์ช่วยกันจับเร็วโอ้ยเยอะมากอ่ะโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันกระโดดค่ะ ว้ายมันกระโดดค่ะทุกคน เฮ้ยเยอะมากอ่ะ เต็มรถ10 ล้อเลยอ่ะรถดำอ่ะดูดิ เยอะมาก ลูกมาขับออกกลับไปที่พักของเรากันเถอะไป เดี๋ยวป้าจะได้กางเต็นท์ วันนี้นะคะ เราจะทำกุ้งเผากันบัตเตอร์เร็ว มาขับรถไป <laughs> ทำไม กลัวเหรอครับ เอากลัวกุ้ง
ใช่
เอา ขับไปเลยเนี่ยแตะตรงนี้ น้องกลัวหนวดมันเหรอครับ นี่ไงน้องแตะตรงเนี้ยไปเร็วๆ เอาไป โอเค น้องพัตเตอร์กลัวหนวดกุ้งนะคะทุกคนเดี๋ยวมาม่าขับกลับไปเองไป ตอนนี้นะคะทุกคน ป๊าป๊าก็ไปเจอโต๊ะกับเต็นท์มานะคะเดี๋ยวป๊าป๊าจะทำการกางเต็นท์ตรงนี้นะคะเราจะมาเอาชีวิตรอดกัน ไปพัตเตอร์เราไปหาอาหารทะเลกันต่อ ไปขับรถไปเลยครับ ตอนนี้นะคะเรากำลังไปหาอาหารทะเลเพิ่มกัน เราจะรีบไปก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินนะคะทุกคนไปพัตเตอร์เร็วกันเถอะ เร็ว ไปแล้ว อะไรครับ อะไรลูก อุ้ย ไหน มันตายหรือยังเนี่ย จับดูสิครับจับดู เฮ้ยเฮ้ยจับดูเร็ว
ไม่ได้
ตายหรือยัง
ไม่ได้
ไอ้ย อุ้ยทุกคนเราเจอปลาหมึกยักษ์ อู้สดๆที่ริมทะเลเลยนะคะเนี่ย ใหญ่มากใหญ่กว่าจอโทรศัพท์อีกดูดิ ว้าวเอาไปย่างกันดีกว่าพัตเตอร์
โอเค
เอามาใส่รถดำเอามือออกเอามือออกปล่อยมือ ไป บรรทุกกลับไปเลยนี่
ให้มาม่าใส่ลงให้มาม่าถือ
น้องไม่ต้องกลัวน้องจับตรงนี้แล้วก็ลากไปเลยเอาเลยจับตรงนี้แล้วลากไปเลยครับ ไป พัตเตอร์กลับที่พักกัน ไปพัตเตอร์กลับที่พักกัน ขับไปเลย โอ้วันนี้เราได้แบบ อาหารทะเลสดๆมากเลยนะคะทุกคนตัวใหญ่มาก อุ้ย ไปพัตเตอร์ รีบเดินกันเถอะมาม่าหิวแล้วไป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 
ทำเราจะไปฝึกยาก
ป๊าป๊าครับเราเจอปลาหมึกยักษ์มา ตัวใหญ่มาก โอ้ ป๊าป๊าก่อไฟเสร็จแล้วพัตเตอร์เราเจอปลาหมึกยักษ์มาดูดิ เนี่ยสุดยอดการถอดรองเท้าแล้วนะคะตอนนี้ หาอาหารขอสัมภาษณ์หน่อยครับหาอาหารมาได้เยอะไหมครับเมื่อกี้
เยอะ
ว้าว แล้วจะทำอะไรต่อครับนั่นน่ะ จะเล่นแล้วเหรอครับ โอเคค่ะตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ การเอาชีวิตรอดของเราวันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เริ่มจากการก่อไฟเตานี้ก่อนเลยค่ะ <laughs> มันจะรอดไหมคะเนี่ย ดูกัน มือก่อไฟ หูป๊าป๊าเราได้ของสดมา2 รถ10 ล้อเลยนะ เนี่ยดูดิ ได้รถดำ2 คันใหญ่ๆเลยอ่ะ เราต้องกินไม่หมดแน่ๆเลยป๊าป๊า
นะครับ
ครับ
กับไอ้เราสีล้อมา
โอเคได้ครับ
อะไร
พัตเตอร์ครับ
อะไร
มาม่าเห็นกล่องอะไรขาวๆวางอยู่ทางนั้นน่ะ เราไปดูกันไหม ไปดูกันเถอะ
ไม่ดีจัง
มาเร็วมาดูกันอะไรอ่ะ เฮ้ยพัตเตอร์นี่มันเตาแก๊สปิกนิกนี่ ไปให้ป๊าป๊ากันดีกว่าจะได้ทำสุกี้โอ้มีครบเลยอะข้างในเนี้ย นะคะมาม่าก็ได้กลับมาถึงที่พักแล้วโอ้โหป๊าป๊าชายนะคะก็ ไปเจอเต็นท์มา เต็นท์นี้นะคะท่าทางน่าจะซื้อมาแล้วตั้งหลายปีนะคะดูดิ โอ้ เราจะเข้าไป พักกันในนี้นะคะคืนนี้ พัตเตอร์เข้าไปก่อนเลยไหมครับ เข้าไปก่อนเลย
มีผีชม
เข้าไปลองดูที่เป็นยังไงบ้างในนั้น
มีผีชมด
มีไหมผี
มีผี
เฮ้ย ต้องน่ากลัวมากเลยแน่เลยอ่ะจะทำยังไงกันดี
มาเต็น
ไป ไปกันเลย เฮ้ย ปิดประตูปิดประตูดูกันข้างในมันมีอะไรบ้าง ว้าว กว้างขวางมีหน้าต่างด้วยไง สองข้างเลยอ่ะดูดีดูฝั่งนี้ได้มีใครมากเฮ้ยมีผู้คนมากมายมองเห็นป้าป๊าด้วยนั่งข้างนอกก่อไฟอยู่นี่ไง ว้าวยอดอ่ะ
เฮ้ยไม่มีผีแล้ว
มีไหม ออกมาเล่นดีกว่า ว้าว ไหน
โบโบโบ
ระหว่างที่เรารอป๊าป๊า ก่อไฟให้มันติดอยู่นะคะเอ้าไฟติดแล้วนี่ ไปปิ้งย่างดีกว่าหิวแล้วยังครับ ไปช่วยกันเถอะ ว้าว นี่ของน้องอันนี้ ช่วยกันไหม ช่วยกันไหมช่วยกันไหมช่วยกันไหม มาเร็วมาเร็ว ปลาหมึกตัวนี้ ใหญ่มาก ว้าย โอ้โหเกือบไหม้ เยอะเลย มาก
จะดู
ว้ายไฟติดแล้วปะเตอร์ สะดุดอะไรครับ
ชายดูด
อ๋อทรายดูด
ทำไงดีอ่ะ มาข้ามชายดูด ใช่ เอาน้ำเร็วเอาน้ำ มา
และตอนนี้รอบๆนะคะทุกคนก็มืดแล้ว มีดาวด้วย ที่เห็นเป็นจุดนั้นไม่ใช่กระสือนะคะทุกคน มันคือดาวนะคะ เต็นท์ของเราตอนนี้นะคะทุกคน เริ่มมืดแล้ว และนี่ก็คือดาบเจ็ดสีไม่ได้เจ็ดแสงนะคะทุกคน
แสนงาม ฟ้าสีกา ใจ มองเห็นเรือใบ บนฟ้า มองเห็นเรือใบ อยู่ในท้องทะเล หาดชายงามเห็นโบ ดูที่ดูดูที่ดูหูฟาร์ม กุ้งไข่นานา ในท้องทะเล หาดชายงามเห็นโบดูที่ดูหูฟาร์มกุ้งไข่นานา หาดชายงามเห็นโบ ดูที่ดู ฟาร์ม กุ้งไข่นานา อยู่ในท้องทะเล
สำหรับวันนี้นะคะ เราทั้ง3คนก็ขอตัว ไป กินกันก่อนนะคะท่านผู้ชม และตอนนี้นะคะ กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะนอนกันแล้ว ในเต็นท์นี้นะคะ เดี๋ยวจะนอนในเต็นท์นี้กันนะคะ ป๊าป๊าเดี๋ยวเราช่วยกันปิดหน้าต่างปิดประตูนะ เราจะนอนกันแล้วทุกคนคะ สำหรับวันนี้นะคะ เรา3คนขอลากันไปก่อนนะคะ ทุกคน น้องปัตเตอร์ง่วงแล้วครับ น้องปัตเตอร์นอนก่อนได้เลยลูก เอานอนนอน กลนกลน บ๊ายบาย โอ้กลนแล้วปัตเตอร์กลนแล้ว